มาสู้กันต่อครับ จิ๋วแต่แจ๋ว25 กิโลกรัมเป็นพิกัดน้ำหนัก นัดต่อไปอาจถึง30ก็ได้ เพราะมวยรอบเนี่ยขยับขึ้นเรื่อยๆเด็กกำลังโต อาวุธกำลังแรง เหนื่อยง่ายหายเร็ว บางทีก็ไม่เหนื่อยถ้าฟิตถึงบิดมาแข้งแค่ที่สองนี่หลุด ปลาทองเตะไม่ถึงครับเดินเข้าหายอดไอคิววางแข้งซ้าย โอ้ยแข้งซ้ายยอดไอคิวเตะขวา เกาะไหนเกี่ยวขมำเลยครับ อาศัยหลักเหลี่ยม คู่นี้มาดูนอกกันก่อนก่อนจะดูใน เอาละโดนไปหลายฉาถีบยันยอดอกเอาไป ยอดไอคิวถีบขวา เตะขวาแม่เฉียวหน้า เกาะได้เด้งเข่าซ้าย เอาละครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ไม่ลงแล้วตีอ้าวทำท่าเข่าอ่อนทำท่าเข่าอ่อนครับ
คู่นี้เหมือนดูวีรพลกับแซมสันน่ะ เหมือนดูวีรพลกับแซมสันฉบับย่อ
ยังไงอย่างนั้น
รักน่ารักศาสตร์ไป
โดนชุดเมื่อกี้ไป
ปลาทอง คนละแข้ง แม่มันเร้าใจ ขวาไป
โลโล
ดูครับ ทีบขวาไปทีหนึ่งขวามา ยอดไอคิว ปลาทอง ยอดไอคิวปลาทองยอดไอคิว โอ้โหต้องยอมรับเลยต้องยอมรับเลย
อดแปดกุมาร
ต้องชมวิสัยทัศน์เสียชายโกสปอร์ตเลย ถูกคู่
โอ้
อดิศรจงเพ่งกลางเท
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
เจมาริดูอยู่หน้าจอ เอาบิดเทได้ไหม รัดไว้
โอ้โห
นี่แหละครับมรดกชุดใหม่
นี่หรือที่เขาเรียกว่าแปดยอดกุมาร
นี่นะครับ นี่นะครับ
เสียชายคัดมายังไงเนี่ย
ดูครับ ยก5ยกสุดท้าย
ใช้ เอาละครับ ใช้เท้าแทนหมัดแย็บนั่นแหละ พลิกเหลี่ยม อาศัยความแข็งแรงอาศัยหลักเหลี่ยมแล้วครับ
11นะคุณก้อง
ครับ
เราไปเจอกันที่
<laughs> เวียงปลิว
ดูครับปีเล่นของปลาทองครับ
หมด ยกสุดท้าย สามท่านแล้วก็ ชูมือไปทางด้านนักมวยมุมแดงครับ ยอดไอคิว